สวัสดีครับ ผมนายเสนีทุบวงศ์ปวส1/2เทคนิคยานยนต์ รหัสประจำตัวนักศึกษา 64301010023 วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับการออกฝึกงานนะครับ ผมออกฝึกงานที่อู่ชุมแสงการช่าง บ้านหนองกระแซง หมู่ 9 ตำบลเสืองข้าว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษทำงานเกี่ยวกับซ่อมเครื่องยนต์ดีเซลทุกชนิดนะครับ ประโยชน์ของการออกฝึกงานทำงานตรงกับที่เรียนมาครับ อุปสรรคยังไม่มีครับผม
อืม